ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาสมาชิกมาดูสูตรเก่านะฮะต่อจากงวดที่แล้ว นะครับต่อจากงวดที่ผ่านมาจะเป็นสูตรเด่นบนฮะ เน้นที่10หน่วยบนฮะจริงๆแล้วสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นตัวเดียว ฮะแถวแรกนี้นะฮะสมาชิกนะ งวดนี้นะผมมาปรับสูตรก็เด่นตัวเดียวนี่มันหลุดเลข3เนี่ยฮะ ผมมาปรับให้มันเพื่อสูตรมันเดินต่อนะครับ ก็มาออก6 4 2เนี่ยนะฮะงวดที่ผ่านมานะครับ ได้0กับ1นะฮะมันก็มาทั้ง2ตัวเลย แต่ถ้าสมาชิกจะเน้นก็เน้นไปที่แถวแรกก็คือมันเป็นสูตรจริงๆแล้วเป็นสูตรตัวเดียว นะครับเน้นไปที่10หน่วยบนฮะมันก็มา ที่เลข0ตัวเน้นแต่เลข1ก็มาด้วยนะฮะสมาชิกนะมาทั้ง2ตัวเลยงวดที่ผ่านมานะฮะเน้นที่10หน่วยบนนะครับสำหรับสูตรนี้ นะสมาชิกนะก็เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วแล้วก็มา สูตรที่2ฮะ สูตรเด่นบนเหมือนกันเป็นสูตรที่2นะ ครับ2ตัวมา1ตัวเหมือนกันนะฮะสมาชิกนะก็เดี๋ยวมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะฮะสูตรเด่นบน นะทั้ง2สูตรเลยนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ ครับก่อนอื่นนะสมาชิกนะผมก็ <coughs> ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ ช่องแอดทร ชาแนล ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ อ่ะ มาฟังคำเตือนกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะฮะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอาเองไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะถ้าใครนะครับไม่ชอบ นะครับดูสูตรเยอะก็ไป นะครับใกล้ๆหัวออกผมก็จะ <coughs> นะ ลงชุดสรุปบนล่างในบินเดียวกันให้นะสมาชิกนะถ้าใครไม่ชอบสูตรเยอะก็ไปดูชุดสรุปผมใกล้ๆหัวออกก็ได้นะสมาชิกนะอ่ะ สำหรับคลิป นี้นะฮะก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะฮะเอามาดูสูตร เข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรนี้นะเน้นไปที่10หน่วยบนนะครับ นะจากเลขเด่นตัวเดียว นะผมมาปรับให้เป็น2ตัวนะครับก็ งวดที่ผ่านมาได้เลข0กับเลข1ผมเน้นไปที่เลข0เห็นไหมฮะแต่ นะครับมันก็ออกนะสมาชิกนะ ผลออก 0 1 2นะครับสมาชิกนะผลออก0 1 2ปรับจากตัวเดียวนี่มาปรับเป็น2ตัวนะครับลง ปรับเป็น2ตัวงวดประจำวันที่2/5/65งวดที่ผ่านมาลงจริงให้เป็นงวดที่2ก็ลงจริงให้เป็นงวดเป็นงวดที่2ฮะ ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะมาทั้งเลข0กับเลข1นะครับมาทั้ง2ตัว นะครับแต่เน้นไปที่10หน่วยบนนะฮะเน้นไปที่10หน่วยบนก็คือ งวดนี้ นะครับเลข1นะครับ กับเลข0เลข0ก็แถมมาที่หลักร้อยนะฮะมาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะ ครับ ก็ถูกนะสมาชิกนะถูก ลงจริงให้เป็นงวดที่2ก็มาทั้ง2ตัวเลย ฮะมาทั้ง2งวดเลยงวดนี้มาทั้ง2ตัวงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะเอาไปดูวิธีคิด วิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับ <coughs> นี่ฮะเข้ามาแบบยาวๆนะสมาชิกนะ เนี่ย อันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้นะครับอ่ะ สมาชิกวิธีทำนะนำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักสิบบน1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก ร้อยเลข3ตัวท้ายในที่1อีก2ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข7คงที่นะครับอ่ะมาบวกกันดู5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ลงท้ายด้วยเลข0นะ0บวก5ก็ได้5 5บวก5ก็ได้0ฮะ0มาบวกเลข7คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข7ฮะ7บวก1ก็จะได้8ฮะ สูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวเน้นไปที่10หน่วยบนได้เลข7กับเลข8นะฮะงวดนี้มาแน่นอน1ตัวเลข7กับเลข8นะครับ ตามสูตรนะฮะ สมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่า เข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับเดินดีเหมือนกันสูตรนี้นะ2ตัวมา1ตัว สมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วก็ <coughs> ไปเติมงวดที่แล้วมาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะ อันนี้ผมเน้นไปที่เลข0 <laughs> นะครับ จริงๆแล้วจะเป็นสูตรเด่นตัวเดียวข้างหน้าเนี้ยเด่นตัวเดียวนะสมาชิกนะแต่ผมมาปรับ2ถ้าเด่นตัวเดียวข้างหน้างวดนี้นะครับ งวดนี้ได้เลข7นะครับเลข7กับเลข8นะครับเน้นไปที่10หน่วยบนถ้าเด่น เลขข้างหน้าตัวเดียวครับก็คือเลข7นะสมาชิกนะ ครับ เนี่ย ผมติ๊กไว้ข้างหน้าก็คือเลขเด่นตัวเดียวจะเป็นแถวแรกนะ สมาชิกนะก็7กับ8เนี่ยแต่งวดนี้ผมชอบที่เลข8นะสมาชิกนะงวดนี้ส่วนตัวผมชอบที่เลข8แล้วก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่3นะสมาชิกนะลงจริงให้เป็นงวดที่3เด้อ นะฮะ งวดประจำวันที่1นะทับ6/65สมาชิกฝากพิจารณาด้วยลงจริงตามนี้นะครับไม่มีแก้ไขตัวเลขนะฮะชอบก็นำไปพิจารณาเอาไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าแต่จากงวดที่แล้วอ่ะ มาต่อกันสูตรที่2นะสมาชิกนะสูตรที่2ในคลิปนี้สูตรเด่นบนเป็นสูตรที่2นะครับ บินแรกเป็นสูตรที่1อันนี้เป็นสูตรที่2นะครับในคลิปนี้คลิปเดียวก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะฮะสูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวเหมือนกันนะครับ แต่คนละวิธีคิดวิธีทำนะครับอ่ะงวดแรกสูตรได้เลข8กับเลข9เดี๋ยวช่วงท้ายผมมีวิธีทำให้นะฮะ งวดนี้ได้เลข8กับเลข9ฮะพอดอก905อันนี้มาได้ทุกหลักนะฮะไม่จำกัดหลักแต่สูตรที่ผ่านมาที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ นะสูตรนี้เน้นไปที่10หน่วยบนนะครับเน้นไปที่10หน่วยบนหา7กับ8อันนี้ มาได้ทุกหลักนะฮะไม่เน้นเนี่ย <coughs> อันนี้มาที่เลข หลักร้อยก็ถูกเป็นงวดแรกนะฮะ เอางวดที่2สูตรได้5กับ6แล้วพ้นออก8 6 7นะครับงวดนี้มาที่เลข6นะมาที่หลัก10บนนะครับ2ตัวมาได้ทุกหลักนะครับถูกเป็นงวดที่2ครับงวดที่3นะสูตรได้6กับ7นะครับพ้นออก6 1 8นะครับงวดนี้ เลข6นะครับมาที่หลัก ร้อยบน ก็ถูกเป็นงวดที่3นะถูกงวดที่3เอางวดที่4นะฮะสูตรได้เลข8กับเลข9พอดอก9 1 9งวดนี้เลข9นะ ก็มาทั้งสองหลักฮะที่หลักร้อยกับหลักหน่วย ก็ถูกเป็นงวดที่4นะครับ อ่ะสำหรับสูตรนี้นะครับสมาชิกดู2สูตร2ตัวนี้ชอบมาหลักไหนฮะ อ่ะงวดที่5ฮะสูตรได้เลข6กับเลข7ฮะพอดอก6 4 2ฮะ งวดนี้ เลข6ก็มาที่หลักร้อยมันชอบมาหลักร้อย นะสมาชิกนะชอบมาหลักร้อยกับหลัก10ฮะอันนี้มา มีร้อยกับหน่วยนะครับก็ถูกเป็นงวดที่5นะครับสำหรับสูตรนี้5งวดรวด <coughs> นะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมา ฮะสูตรได้เลข1กับเลข2นะสมาชิกนะสูตรได้เลข1กับเลข2อ่ะ วันนี้มาทั้ง2ตัวเลยฮะเลข1กับเลข2ครับที่ ฮะ10หน่วยบนนะมาทั้ง2ตัวเลย ก็ถูกเป็นงวดที่6นะ6งวดรวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดู6งวดรวด <coughs> สูตรเด่นบนสูตรที่2มาได้ทุกตัว มาได้ทุกหลักนะ2ตัวมา1ตัวอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสมาชิกนะอ่ะอันนี้ก็คือวิธีทำวิธีการทำกันแบบง่ายๆเลยนะสมาชิก นะครับ วิธีทำนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยอีก1ครั้ง บวกหลักสิบอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยอีก1ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับไปบวกเลข9คงที่นะสมาชิกนะ นะครับง่ายๆก็คือใช้ตำแหน่งรางวัลที่1 6หลักนี้มาตั้งไว้ก็ตามนี้เลยนำมาบวกกันนะ5บวก5ลงท้ายด้วยเลข0 0มาบวก0ก็ได้0 0มาบวก1ก็ได้1 1มาบวก2ก็ลงท้ายด้วยเลข3 3มาบวกเลข9คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข2นะครับ2บวกเพิ่มไป1เลข1คงที่ก็จะได้2กับ3วันนี้ได้เลข2กับเลข3นะฮะมานะครับมา1ตัวนะครับสมาชิกนะ2กับ3นี่มา1ตัวนะตามสูตรนะครับ ก็สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยนะฮะแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับถ้าสูตร เข้าถ้าสูตรเดินต่อสมาชิกก็นำสูตรไป นะครับ ไปทำเองได้นะสมาชิกนะ ไปต่อยอดเองได้เลยนะสมาชิกนะถ้าสูตรมันเดินถ้าสูตรมันหลุดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับอ่ะ วันนี้ได้เลข2กับเลข3ครับ ได้เลข2เลข3สมาชิก พิจารณาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชน2สูตรให้นะครับ วันนี้ลงให้เป็นงวดประจำวันที่ 1/6/65 นะครับสมาชิก2สูตรนี้มันไม่ชนกันนะสมาชิกนะครับในเมื่อไม่ชนกันก็ จับเป็นคู่ นะคู่ชุด บนไปเลยนะสมาชิกนะนี่ฮะ ครับ เทียบให้ดูนะฮะ ครับงวดนี้ไม่ชน นะฮะ จับเป็นคู่ชุดเลย ฮะคู่โต๊ดนะฮะสมาชิกนะก็27 28นะฮะ37 38นะฮะก็จะได้4คู่ชุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวย้อนขึ้นให้ดูตั้งแต่งวดไหนงวดนี้นะฮะ อันนี้67อันนี้3 3 4นะฮะไม่ชนจับ เป็นคู่ชุด นะก็จะได้63 64 73 74มันมาที่64นี่ฮะ6กับ4ที่100กับ10หาเป็นคู่โต๊ดเลยอันนี้ก็89 12ก็91นะฮะไม่ชน หางวดไหนไม่ชนจับงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข1นะก็ สูตรแรก12สูตรที่2 0 1มาครบเลย0 1 2 2 0นี่งวดนี้ นะครับ สูตร2 2 0นี้ไม่ชนกันจับเป็นคู่โต๊ดเลย ฮะ ก็เหมือนที่บอกนะฮะ มาได้ทุกหลักคู่โต๊ด27 28 37 38อ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกนะผม เทียบให้ดู2สูตรชนกันให้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบก็แคปไว้นะฮะไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะฮะ ครับชนให้2สูตรบนเลขไม่ชนกันจับเป็นคู่ตัวง่ายๆเลยอ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้สูตรนี้เน้นไปที่10หน่วยบนนะฮะที่เจอกับ8นะสมาชิกนะสูตรเก่านะฮะ ก็ฝาก ด้วยนะฮะช่วงท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาจับคู่ชุดให้นะครับ จะเป็นคู่ชุด 10หน่วยล่างนะฮะพรุ่งนี้นะฮะฝากด้วยชุด10หน่วยล่างนะครับ2ชุดเอง นะครับ2ชุดตรงๆนะฮะที่10หน่วยล่างนะครับก็ ฝากติดตามด้วยฮะพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ